มันได้เวลาที่ผมรอคอยมานาน รอคอยมาตั้งแต่เย็น เพชรห้าร้อยที่ผมเติมมา เกือบจะเอาไปซื้อของ อืมกว่ามันจะมานะครับผม แต่ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าผู้ติดตามที่ติดตามผมอยู่นะครับ อ่า วันนี้ขั้นใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ที่เที่ยงคืนนะ อ่า ผมก็เข้าเกมมาดูเลยว่าขั้นใหม่มันเป็นยังไงนะครับผม ก็สำหรับตัวผมก็ได้ศึกษาขั้นนี้มาพอสมควรนะครับ ในใน TikTok ก็มีให้ดูเยอะเนาะ อ่า นั่นแหละผมก็ได้เห็นมาคร่าวๆนะ อู้สวยว่ะทุกคน มาเห็นกับตานี่คือสวยสวยจัดเลยนะเนี่ย อื้อหือดูชุดอย่างเท่ นี่ขนาดมันบินอยู่บินเร็วด้วยนะ ผมมองไม่ชัดนะเนี่ย ผมผมเบิกเนตรดูอะดูดิ อือหือ สวยเกิน ดูชุดผู้ชายดิทุกคน อันนี้คือผมเบิกเนตรดูนะครับ ทุกคนอาจจะดูไม่ทัน คือมันสวยจัดนะทุกคน ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> ดูดูขั้นกันนะทุกคนว่ามันสวยไหม นี่ยังสวยเลย อืมชุดผู้หญิงนะผมชอบ ชุดผู้ชายผมก็ชอบแต่เสื้อมันดูใหญ่ๆนะ ผมชอบแค่กางเกงมันนะดูเรียบๆดี นี่นะครับสำหรับคนที่เข้ามาปุ๊บก็จะได้เงินเลยห้าสิบบาท แล้วก็ขั้นที่ศูนย์จะได้เหรอ โอเค สวยอยู่ ได้เสื้อนะครับ นี่กระทะนะครับผมแล้วก็ skin รถมีปีกนกข้างๆโอ้โหอย่างที่ไม่ใช่ปีกดิ ทั้งตัวเลยนี่หว่านก อ่ะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับทุกคน ดูทรงผม เออทรงทรงทรงผมก็สวยนะ นี่แหละทุกคน นี่ผมชอบมุมนี้มาก นี่แหละที่สิ่งที่ผมรอคอย อ่ากางเกงก็สวยนะครับผม ส่วนรองเท้าก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ skin ปืนนะครับ จี สิบแปด นะ อ่า วิสวยอะเฟี้ยวนะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวจัดเลย แล้วก็เป็นสเก็ตนะครับ เป็นฟาโลหรือเปล่า น่าจะเป็นฟาโลนะทุกคน อ่า น่าจะใช่นะครับ นี่ก็เป็นระเบิดนะ โอ้ ระเบิดก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย คือระเบิดนี่ผมเห็นมาก่อนละ เฮ้ย อันนี้กล่องศพเหรอ กล่องศพนี่มัน มันคล้ายๆที่มันซื้อ pre-order เลยหรือเปล่าทุกคน เออ ผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ทรงมันคล้ายๆกันนะ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะครับทุกคน ก็น่าจะไม่ใช่นะ อ่า ถ้าใช่นี่ จี เอ็ม ก็คงจะโดนดราม่าหนักเลย อ่า เดี๋ยวผมค่อยเติมนะ ผมขอดูก่อน แล้วก็มีหิน แล้วก็นี่นะ กระเป๋านะ โอ้ย เท่เป็นงูหรือเปล่า เออ เป็นงูทุกคน เฮ้ย ใช้ได้ เยสแต่มันดูน่ากลัวนะ ผมเป็นคนกลัวงู อ่า แล้วสำหรับชุดผู้ชายนี่แหละ สิ่งที่ผมชอบก็คือกางเกงนะครับ ผมอยากได้มาก คือมันมันเฟี้ยวทุกคนกางเกง อ่า ส่วนทรงผมก็โอเคนะเออก็สวยนะครับผม รองเท้าก็สุดยอดเลย นี่แหละแต่กางเกงนี่แหละผมชอบจัด อ่า กางเกงนี่คือผมอยากได้ทุกคน เดี๋ยวขอเลื่อนขั้นก่อนเลยละกัน อ่า ที่ผมไม่ pre-order เพราะว่าเออไม่อยากจะ pre นะครับ เพราะว่าของมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยชอบ คือถ้ามันเป็นพวก skin รถหรือว่าเป็น skin ice wall skin คาตานะอะไรมาเนี่ย ผมจะเติมอยู่นะ skin มีด skin เบสบอลอะไรก็ได้ เอ๊ะขั้นกูมีไม่ถึงแล้ว มันบอกว่าผมครอบครองหกขั้นได้ไงวะ เออผมก็หลงหลงลืมลืมๆนะ อาจจะมีขั้นเก่าที่ผมเติมไว้ นี่ผมก็เติมเรียบร้อย แล้วก็ได้ชุดนี้มาเลยนะครับสำหรับขั้นที่ศูนย์นะ เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับ ที่ไม่เติมก็มีกระเป๋าเท่เท่ให้อยู่เท่ใช้ได้ ส่วนในกล่อง กล่องก็มีของตามเดิมเลยนะทุกคนเมื่อไหร่ จี เอ็ม จะเปลี่ยนเนี่ย เอาเอาอย่างอื่นมาบ้างก็ได้ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคน ปกติในนี้ขั้นไอตัวไหนสักหนึ่งหนึ่งตัวนี่แหละทุกคนมันจะมีแจกเพชรนะ เพชรหนึ่งร้อย แต่อันนี้เหมือนจะไม่มีนะอ่า น่าจะไม่มีนะทุกคน เซ็งเลย อ่า อันนี้เราดูมาแล้ว ส่วนตัวนี้ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ว้าว แล้วก็ เอ๊ะทำไมมันไม่มีวะทุกคน คือปกติมันมีนะ ปกติผมเห็นว่ามันมีนะ แต่ตอนนี้มันไม่มี มันจะมีแบบเป็นว่าเราเราเคยเติมขั้นอันเก่ามาแล้ว แล้วมันแบบ แจกเพชรให้เราอะทุกคน แต่อันนี้ไม่มีนะ น่าเสียดาย และจังหวะนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอรับรับของก่อนนะ เพชรเหลือเดี๋ยวเราเอาไปเอาไปใช้ให้มันหมดดีกว่า เพราะว่ายังไงเพชรอยู่ในตัวผมมันไม่เคยหลงเหลืออยู่แล้ว อ่าเฮ้ย skin ปืน มา เราเราล้างดวงก่อนนะครับ นี่มาดี โอเคเช่านะครับ ดวงเราล้างไปแล้วนะ คือเราต้องสุ่มได้ของถาวรสักอย่างนะครับ ขอหัวผู้ชายก็ได้ ขอหัวตัวผู้ชายอะ มาหัวผู้ชาย เย็ดเค ได้ไงวะ โอ้โหห้าสิบเพชรสุดท้ายได้ชุดมาอีกหนึ่งอันทุกคน เย็ดเอาเรื่อง ก็ถ้าผมพูดคำหยาบไปก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมตกใจตกใจจัดเลย เออ ไม่คิดว่ามันจะออกนะ คือผมอยากได้หัวผู้ชายไว้ทุกคน แต่มันได้ไอ้นี่มาก็โอเคอยู่นะ ก็ถือว่าเพชรมันเหลือนะ อ่า ใช้ได้เลย ในส่วนนี้ก็ชุดผู้หญิงเนาะ อืม แฟชั่น นี้ทุกคน อันนี้เป็นชุดอ่าของ ดี แท็ก หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ น่าจะเป็นของ ดี แท็ก เพราะตอนนั้นมันมาให้เราแบบซื้อแพ็คแล้วก็สุ่มชุดนี้ใช่ไหมทุกคน ซื้อแพ็กเกจเน็ตอะแล้วมันจะได้ชุดนี้อะหรือว่าเติมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมจำไม่ได้ จำได้คร่าวๆนะครับ อ่า ก็ชุดผู้ชายก็มีประมาณนี้นะ ให้ดูอีกทีนึง ผมยังคาใจอยู่ นี่นะ ถูกใจแบบกางเกงมันมันเฟี้ยวดีนะทุกคน ผมว่าถ้าแบบ ขั้นนี้นานๆไปนะ กางเกงตัวนี้น่าจะมีคนใส่เยอะนะสำหรับผมอะ โอเค นี่ก็คือภารกิจนะครับ เล่นโหมด ซี ซี ใช้กองพยาบาลในโหมดทั่วไป โอเค เดี๋ยวก็จบหลังจากคลิปนี้ที่ผมถ่ายแล้วผมลงเสร็จเรียบร้อย ผมก็น่าจะมานั่งเก็บขั้นนะทุกคน คือผมจะต้องได้ขั้น ห้าสิบ ให้ได้เลย วันนี้ได้แน่นอนนะ เออ ชุด ดีแท็ก มันสวยวะทุกคน เหยียดเค นี่ผมสุ่มแบบสุ่มเพชรเหลือนะ เพชรฟรีเลยนะเนี่ย ก็สวยใช้ได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผม แต่ว่าอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะครับ เพราะว่าเออข้างหลังผมยังมีแบบ มีคลิปเล็กๆน้อยๆในการ test clan นะครับ เป็นเออ เป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ผมก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผม